ดูแล้วพาลาดินแม่งไม่ใช่ทางว่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ต้องบาบาเลียนไอ้เหี้ย แปดกิว วิ่งใส่อย่างเดียวเลย ไหนไหน
พี่พี่พี่เอาไอ้นั่นดิธนูเอาธนูเอาธนูพี่
อนุอยู่ตรงที่ผมกูยิงเจ็บแล้ว <laughs> โดนมีคนโดนเลสโซน
ช้าแล้วพี่เออ
สวยพี่ สวยสวยสวยพี่ไปเอาตัวเลยพี่ไปเอาตัวเลยพี่ไปเอาตัวเลย
น้องสองน้องสอง
บาบาเลียนใต้บ้านบาบาเลียนใต้บ้านกูกลับมาแล้วบาบาเลียน
ไหนวะ มาบีบีนี่ บี
นี่นี่
ช้าแล้วช้าแล้ว
นี่นี่คือไหนวะ
ช้าแล้วเฮ้ยมากู
ตีได้
กูข้างหลัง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 วิสาวิสาหลังห้องน้ำหลังบ้านส้มหลังบ้านส้ม
ไหนไหน
นี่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 เห็นเห็นเห็นโอเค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 
หลังหลังหลัง วิ่งขวาวิ่งขวามันวิ่งไปทางขวาทางขวา
อยู่กับผมอะไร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 กูไม่เจ็บ
ช้าแล้ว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 เร็ว
เอออะไรอะไรอะไรสวยแท็กเบอร์แท็กเบอร์
เฮ้ย
รวมของรวมของ
ระเบิดกูเอง
พี่หิวปะพี่ไปหิวหน่อยดิ พี่หิว นี่นี่นี่ของนะของเอาไปเอาไป
เอาของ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 
ตีเดียวกันตีเดียวกันตีเดียวกัน หลบดีเดียว
เฮ้ยรอมันขึ้นมา รอยิงนัดเดียวแตก
ไม่ขึ้นแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่มันขึ้นมามันขึ้นมา จะเลยได้ป่าวะ
เฮ้ยมันจะเข้ากระดังแล้วมันจะเข้ากระดังแล้ว
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันจอดลงแล้วจอดแล้ว
จอดแล้ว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 ขวา
บี
มอไซค์มา
บีมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยบาบาเลียนสี่ตัวปะเนี่ย เห็นสามแล้วเนี่ยบาบาเลียนสามแล้วอะ
มันถอย
บาบาเลียนสามแล้วพี่บิว
เอามันเอามันเอา
สี่มาเป็นสี่
ไม่เหี้ยเจอตีบาบาเลียนสี่
โดนโดนโดนน้องหนึ่งน้องหนึ่ง ตีตัวตีตัว
พี่บิวอยู่ตัวเอง ไอ้เหี้ยโจ๊กธนูใส่กู
เออกูจะยิงงั้นแหละเยี่ยม
สวยสวย
มาเร็วนี่
หกสิบ
น้อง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 
สวยสวยสวยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เออสาม เออ
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยบาบาเลียนสี่ตัวจะมาสู้อะไรพาราดิน
ไอ้สัตว์
เฮียแม่งยิงยิงกูมีห้านัดอะเพื่อน ห้านัดอะ
เฮ้ยใครยิงเราอีกอะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้างานกันอยู่ เฮ้ยมันเอาขับมาหาเรา น่าจะ วนมาแล้ววนมาแล้ว
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เฮ้ยเรามีรถนี่บ้านแดงเดียวบ้านแดงเดียวบ้านแดงเดียวอยู่ในบ้านเลยมาเรียน
บ้านแดง ไหนแดงเดียวไหนอันไหนวะ
สายมือเนี่ย
สายมือเนี่ย
อ๋อแดงเดี่ยวคือบ้านนู้น
เนี่ย
เฮ้ยยิงเอาครับเออ เออเอ้ยหน้าไม้เลย
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
หน้าไม้สัตว์
หน้าไม้เหรอหน้าไม้
มามาเร็วบี
เอาไว้ เอาไว้ในบ้านเอาไว้
เฮ้ยระวังระวัง
บี
ในบ้าน
ผมบาบาเลียนผมวิซาอยู่ผมวิซาอยู่วิซาน็อก
สวยสวย
นี่
พี่มีไฟปะ
มามาวันเลียนเร็วเออ
ล้อหมดตายหมด
โอ้ยเฮียโจ๊กไอ้คนก๊อตเลยสัตว์ นี่นี่อยู่หิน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 
เออถอยถอยถอยอยู่หิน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 
โอ้โหมันเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนคันไอ้เหี้ย้
ไอสัตว์เอ ย
สองคนพี่บิวยาสู้ไม่ได้
จบ
ลงไปลงไป อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงหลังโกดังอะตรงหินน่ะตรงหินน่ะ
สามรถระเบิดนะพี่ลองรถระเบิดนะ
พี่ต้องยิงมอไซค์ใส่มัน ผมรออยู่พี่บิวพี่บิวขึ้นมา
โอ้ยไอ้เหี้ย
โดนงี้โดน
มันขับไปยิงไปเหรอ
ใช่
เออ
แตกแล้วมึงอ่ะ แตกแล้วมึงอ่ะ
เอ้ยสวยสวย
เอาเพชรเอาเพชรเลยผมแต่งเต็มแล้วผมรอผมรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีว่ะ ไม่มีเลยว่ะ
เฮ้ยข้างล่าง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวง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  ไอ้บีอย่าห้าบีไปไปสัตว์มึงอีกแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยตกกูมีคอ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 ตก
เหี้ยออก
วิ่งออกมาวิ่งมาล่อออกมาล่อออกมาล่อออกมาช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
กูมีคอ ตกกูมีคอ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 
ทำทรงทำทรงทำทรง
ช่วยไม่ได้โว้ย
ทำทรง
มันไกล
ไอ้เหี้ยวิ่งมาดิ
ไปแล้วไปแล้วดีอยู่ดีอยู่
ไหนหนีอยู่วะไอ้เหี้ยกูเห็นมึงตีอยู่นะ
ไหนดีเออเหี้ย
นี่ไงอยู่มันหนี
เร่งนะ
เฮ้ยข้างหน้า
มันหนี มันหนีผม มันหนีผม หนีผมมัน
เตลก่อนกูสเตลก่อนมันวิ่งอยู่ข้างหน้าพวกกูเนี่ยสามคน สองคน
เอาตัวธนูพี่บิวเห็นตัวธนู
สามคนสามสี่สี่
คำนวณมาแล้วกูคำนวณ
ผมเห็นตัวธนู
สัตว์
มาแล้ว
ผมเห็นตัวธนู
สัตว์
ผมเห็นตัวธนู
โอ้ยเราตัวไกลเกิน
ไหนธนูอยู่ไหน
นี่หลังผมมองมาทางผมมองมาทางผมมองมาทางผม
เห็นแล้ว
เอาโล่เอาโล่ชนมันดิเอาโล่ชนมันเอาตัวชน
เห็นแล้วมึงโดน
เออไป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 ตัวอื่นไปตัวอื่นพี่ไปตัวอื่น
โอ้ย
วิสาต่อวิสาอยู่นี่
สัตว์สัตว์ โดนมึงโดน
เอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโจ๊กโจ๊กใส่
มาดิ พี่บิวฮิวฮิวอยู่ไหนฮิวอยู่ไหน
ใส่กู
ไหนมานี่มานี่
ไปไหมช่วยด้วย
เฮ้ยตัวตัวร้อยยี่สิบตัวร้อยยี่สิบตัวร้อยยี่สิบเจ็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 บ
โดนไฟอยู่มันโดนไฟอยู่เออ
ตายน้องน้องไอ้สัตว์
เออ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายลบลบสองร้อยแล้วลบสองร้อย
น้องโอ้
เออ
เฮ้ยไม่หมดนี่หว่าไอ้เหี้ย
น็อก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 
อ๋อไหนอีกอะ
เฮ้ยเหลือวิซ่ามันอยู่ไหนวิซ่ามันอยู่ไหน
หมดแล้วตายตายแล้วตายสองแล้วผมก็พี่บิว
สัตว์ตายแล้ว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 
combo แล้ว
แต่เมื่อกี้ผมเห็น
พี่บิว first aid first aid first aid หน่อยหมดได้
รถคันไหนพี่
รถจี๊ปข้างหลังอ่ะติดติดติดต้นไม้ติดต้นไม้
ไปจอดจอด จอดมันจอดมันจอด
เดี๋ยวผมเอามอไซค์เอง
ผมถึงแล้วพี่มิวพี่มิวมาพี่มิวมาก่อน
พี่บิวมามอไซค์
แล้วกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไอ้ยี่มอไซค์มันมอไซค์มันเป็นบาร์เบเลียนพี่ไม่ต้องเอาแล้วไปเอาตัวนู้นไปเอาตัวนู้นพี่บิวไปเอาตัวนู้น
เฮ้ยมันมาวิ่งมากู ช่วยด้วยโจ๊ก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 
เฮ้ยกูช่วยพี่มิวก่อน
พี่บิวพี่บิวพี่บิว
มาไปช่วยสามช่วยสาม
กูกูคนเดียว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 
ช่วยสามพี่บิวต้องตี slow
คนเดียวคนเดียว
เอ้ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
น็อกน็อก
เอาเรื่องเจ็บแล้ว
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่
น้องน้องน้องเฮ้ยตัวธนูพี่บิวพี่บิวธนูตัวธนูพี่บิวตัวธนู
น้องอุ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวธนู
อยู่ไหน
มา
อยู่ไหน
ขวาขวาขวา
ผมมาผมมาสาม
highlight ผม
เอาโลดันเอาโลดันเอาโลดัน
highlight ผม ตาม
เอาโลดัน
ตามตามมาสุก้าผมไป
โดนนะสิบนัด
มันมีสามนัดมันมีแค่สามนัดมันมีแค่สามนัดมันมีแค่สามนัด
สิบเมตร
สองนัดละ
เออ
ตาย
เออ
ธนูธนูมีแค่ธนูสบายเลยพี่บิวดันธนูไปดันธนูไป
โดนแล้วดิทางนั้นอะ
ดันเอาตัวธนูดันสบายเลยชนะเลยเออผมตามพี่อยู่ผมตามพี่อยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ สามคนสามคนไม่มีวิไม่มีวิ
ตามหลังตามหลัง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่เออดันมัน ธนูธนูธนู เอาบังธนูไว้ ธนูธนู
เฮ้ยบาบาเลียน
อ้าวมึงเสร็จไอ้เหี้ยมึงหนีเพื่อนกู
บีบีบี
ไอ้ ไอ้เหี้ยปีนไม่ได้
บีมันเอากูบี
กูโดน slow กูโดน slow กูโดน slow
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เจ็บแล้ว
ชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วไอ้เหี้ยตัวตัวดูหมดก็ชนะ
อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
เอ้ยว้า
อุ้ยเหี้ยเก้าตัวไอ้สัตว์มาดิ
หกตัว
อ่า
เก้าไอ้เหี้ย
เท่าไหร่เลยวะ เก้าสิบห้ายี่สิบตัวแล้วพี่บิวอ่ะ
สาม
เฮ้ยยี่สิบสามตัวเย็ดแค่พวกเรา